กลิ่นหอมมาก สวัสดีค่ะ Lek Channel นะคะ วันนี้จะมาผัดหมูสับใส่น้ำมันหอยพริกชี้ฟ้านะคะ ก่อนไปรับชมคลิปฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนรับชมคลิปใหม่ๆนะคะ มาทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันมะพร้าว1ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่กระเทียมกับพริก ขี้หนูสวนนะคะ กระเทียมกับพริกขี้หนูสวนตำนะคะตำกระเทียมกับพริกขี้หนูสวน ใส่หมูสับลงไป250 กรัมค่ะ ใส่ซอสปรุงรส1ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย 1ช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำหวาน ปลายช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลมะพร้าวครึ่งช้อนโต๊ะพริกฟ้า พริกชี้ฟ้า2 เม็ด ใส่ต้นหอมซอยแล้วก็ผักชี เดี๋ยวจะตักใส่จานนะคะ เสร็จแล้วค่ะหมูสับผัดน้ำมันหอยใส่พริกชี้ฟ้านะคะ กลิ่นหอมมาก ขอชิมกับข้าวสวยนะคะ อร่อยมาก รสชาติ เข้มข้น ดูบ้านๆแต่ว่าแบบ เด็ด ค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ